สภาเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์ present ติดดินโปรเจกต์ ยู ที ดี คลับ ดอท คอม ยู ที ดี Media Production
แผ่นดินนี้ไม่เคยเหงา
สีพงปาร์ค อุทยานความสุขสันต์และปัญญา
ยิ้มของเด็กน้อยเอ
บ้านพฤกษ์พงพันธ์บ้านสวยกลางใจเมือง
๋ยหนุ่มสาวเอ๋ยผู้เฒ่าเอ๋ยเบิกบานใจ
สออรุณคอนกรีต เสนอ
อุ่นไอดินโอบกาย
อุตรดิตถ์ติดดาวสาระความรู้ความบันเทิ
ให้รักเอื้ออาทรมีน้ำใจ ดังน้ำใสไม่เคยขุ่น
ง
ตอนนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ
อุตรดิตถ์ติดดาว
ติดดินโปรเจกต์ถามว่าติดดินโปรเจกต์คืออะไรติดดินโปรเจกต์คืออะไรสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับนายลาเต้นะครับท่านกำลังเข้าสู่รายการอุตรดิตถ์ติดดาวตอนนี้เรายังอยู่ในติดดินโปรเจกต์นะครับผมก็ในรายการของเราติดดินโปรเจกต์พาท่านผู้ชมไปเที่ยวเลยทั่วอุตรดิตถ์แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่สวนนี้เลยครับสวนสับปะรดนะครับถ้าจะเป็นสับปะรดเราต้องพูดถึงที่ไหนเอ่ยก็ห้วยมุ่นยังไงครับสับปะรดห้วยมุ่นอยู่ที่บ้านห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับผมแต่ว่าในความพิเศษของสับปะรดวันนี้คือเรามาตามหาว่าสับปะรดเทพๆแบบห้วยมุ่นห้วยมุ่นเนี่ยจะเป็นยังไงกันว่ามีความพิเศษยังไงเป็นพันธุ์อะไรแล้วทำไมถึงปลูกที่อื่นถึงไม่อร่อยแต่ว่าทำไมปลูกที่ห้วยมุ่นถึงอร่อยเอ๊ะน่าสนใจไหมล่ะก็วันนี้เราไปตามหาเทพๆก็ต้องไปหาเขาเรียกว่าคุณลุงเทพๆก่อนนะครับที่คุณลุงอายุหกสิบปีละแต่ว่าปลูกสับปะรดมากมายจริงๆแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับสับปะรดมากเลยมาเป็นวิทยากรให้กับเราวันนี้นะครับผมเดี๋ยวตามลาเต้ไปเยี่ยมชมรายการตอนนี้กันครับว่าในความพิเศษของสับปะรดห้วยมุ่นกับสับปะรดเทพๆห้วยมุ่นจะเป็นยังไงในตอนนี้นะครับเดี๋ยวตามไปหาคุณลุงกันเลยสามสี่ไม่ใช่โอเคครับตอนนี้ลาเต้กำลังไปที่สวนของอาไพบูลย์นะครับเป็นไร่สับปะรดห้วยมุ่นต้องบอกว่าอยู่ที่บ้านห้วยมุ่นอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วก็สับปะรดเป็นสับปะรดที่มีชื่อเสียงมากนะครับไม่มีคำบรรยายจริงๆบอกว่าวันนี้ถึกทุยแล้วก็ลุยๆด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวนของคุณลุงเป็นยังไงแล้วสับปะรดแต่ละระดับจะเป็นยังไงบ้าง ครับผมตอนนี้ผมลาเต้นะครับก็มาถึงน้ำป่าแล้ว ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านห้วยมุ่นนะครับ มาตามหาสับปะรดเทพๆกัน แต่ตอนนี้ลาเต้อยู่กับวิทยากรพิเศษนะครับที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสับปะรดวันนี้นะครับ คือลุงไพบูลย์นาแก้วนะครับ ลุงสวัสดีครับ
ครับผม
ลุงสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ผมกว่าจะมาถึงนี่มันช่างกี่โค้งนี่ลุง
โอ้โหถ้าถ้ามาเส้นนี้สามร้อยกว่าโค้งครับ
สามร้อยกว่าโค้งมายังไง <laughs> ครับผมวันนี้เรามาตามหาสับปะรดเทพๆที่เรียกว่าสับปะรดห้วยมุ่นใช่ไหมครับ
ห้วยมุ่นนะครับ
ลุงสับปะรดห้วยมุ่นนี่คือสับปะรดอะไรครับ
สับปะรดห้วยมุ่นดั้งเดิมมาพันธุ์ปัตตเวียครับ
ปัตตาเวีย
ปัตตเวีย
พันธุ์ปัตตาเวียแล้วแล้วมาปลูกที่ห้วยมุ่นนี่คือมันมายังไงลุง
ประมาณสักสามสิบปีละจะมีคนคนซื้อไม้ คนเลี้ยงช้างนั่นแหละแกไปเอาพันธุ์มาจากเพชรบูรณ์แกบอกปัตตเวีย เดี๋ยวนี้ก็เป็นต้นตำรับของห้วยมุ่นขยายอยู่ภายในนี่
อืม คือคนเลี้ยงช้างเนี่ยเขาไปเอามา
ครับ เอามาเจ็ดแปดหน่อครับ ไม่เยอะแต่
อ๋อเอามาไม่เยอะใช่ไหมครับ
แต่แต่มันสับปะรดเวลาออกลูกออกอะไรมันจะมีหน่อมีอะไรเยอะ
ครับผมแล้ว
ก็
พันธุ์ปัตตาเวียของเรามันแตกต่างจากที่อื่นยังไงลุงถึงเราถึงเรียกว่าเป็นห้วยมุ่นเลยอ่ะ
คือตอนแรกเราก็ตั้งใจจะเอาพันธุ์อย่างอื่นปัตตเวียกับเขาแต่เราของเรามันแปลกตรงที่คุณภาพไม่เหมือนเขา
คุณภาพไม่เหมือนเลยอ่ะครับ
ไม่เหมือนเลยครับ
โอ้
สับปะรดห้วยมุ่นเราของเรามันจะเปลือกบางตาตื้น
เปลือกบาง ตาตาตาตื้นนะครับ
ตาก็ตื้นครับ เปลือกบาง
ตาตื้น
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำ
หอมอร่อย
หอมอร่อยคือพันธุ์ปัตตาเวียเหมือนกันที่ปลูกที่เพชรบูรณ์
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วเราเอามาเจ็ดหน่อเนี่ยแล้วก็ขยายเลย
เอา ขยาย ช่วงเวลาสามสิบปีนี่ขยายไปได้เยอะ เพราะว่าเวลาเป็นลูกออกมาหน่อมันจะเยอะ
ครับผม
ถ้าทางท่านเห็น
โอ้ใช่ครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าสับปะรดมุ่นคือสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียนั่นเองนะครับที่เขาเรียกว่าพัฒนามาอ่าแล้วผมถามก่อนว่าความพิเศษของสับปะรดห้วยมุ่นถ้าเกิดสมมติว่าเราเรามาปลูกที่ห้วยมุ่นกับเอาพันธุ์จากที่ห้วยมุ่นเนี่ยไปปลูกที่อื่นนะมันจะเป็นยังไงมันแตกต่างไหมลุง
แตกต่าง เพราะว่าคุณภาพนี้จะไม่เหมือนของห้วยมุ่น คือพัฒนาที่ดินเคยมาเช็คดินนะครับ
เช็คดินแล้วใช่ไหมครับ
ดินของเรามีกำมะถันเยอะ
อ๋อ
แต่พันธุ์ของเรานี่เอาไปปลูกที่ไหนก็เป็นเป็นลูก แต่คุณภาพไม่ไม่ไม่รสชาติไม่เหมือนของที่ห้วยมุ่น
อืม
ก็เลยตั้งเป็นพันธุ์ห้วยมุ่น และปัจจุบันนี้พันธุ์ห้วยมุ่นเราได้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ละ
จดลิขสิทธิ์แล้ว
จดจดแล้วครับ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ลิขสิทธิ์เรียบร้อย
แปลว่าถ้าเกิดสับปะรดห้วยมุ่นต้องปลูกที่
ห้วยมุ่นครับ
ถ้าปลูกที่เลยปลูกที่อะไรไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะตอนนี้อบต.ก็กำลังทำเรื่องประชาสัมพันธ์ละ โดยเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของสับปะรดห้วยมุ่นเรา
ครับผม
โดยนายกอบต.ก็ ทำงบประมาณออกมาเพื่อประชาสัมพันธ์ละ
อ๋อ
เพื่อให้ผู้บริโภครู้
ครับผมสำหรับสับปะรดห้วยมุ่นนะครับโอ้วันนี้เดี๋ยวต้องให้คุณลุงพาลาเต้ดูสับปะรดหน่อยละว่าในสวนของคุณลุงเป็นยังไงบ้างยินดียินดีนะลุงพา
ครับ ยินยินดีครับ
แล้วหนามจะบาดไหมอ่ะ
อ๋อ พิเศษตรงที่สับปะรดของเรานะครับไม่เหมือนสับปะรดลำปางสับปะรดลำปางนี่จะมีหนามตลอดเลย
อ้าว
ของเรานี่จะมีหนามแหลมแค่ทางปลายอย่างเดียว
อ๋อ มีหนามตลอดเลย ครับผม
ปัตตเวียของเรา
โอ้ เนี่ยคือกางเกงมันขาดแล้วไงลุงเนี่ยมันขาดแล้วมันไม่อยากขาดอีก <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวตามลาเต้กับคุณลุงไปดูไร่สับปะรดของคุณลุงดีกว่า
ครับ วิธีปลูกก็อย่างนี้สามแถวไงสาธิตการปลูกตะเกียงปลูก จุกสับปะรดหรือเรียกตะเกียงให้ดูนะครับ ที่จริงต้องใช้เสียมก็เลยเริ่มไม่มีขนาด ระยะห่างก็ห้าสิบเซน
แล้วมันจะขึ้นไหมลุงแค่ปักๆแค่เนี้ย
ขึ้นขึ้นเพราะเพราะตรงนี้มันจะมีรากอยู่แล้วไง
เดี๋ยวผมถามก่อนอันนี้คือสับปะรดที่ตัดแล้ว
ที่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 เราตัดไปแล้วครับ
อ๋อตัดไปแล้วมันจะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมจะเหลือต้นแล้วก็จะเหลือหน่อที่แซมขึ้นมาสองหน่อ
ผม โอ้ เอางี้มันจะขึ้นต่อไหมปีหน้า
ตัวนี้ไม่ขึ้นให้จะเป็นตัวนี้ขึ้นตัวนี้ตัวนี้จะออกลูกแทน
แล้วอันนี้คือสับปะรดที่รุ่นที่ใกล้อันนี้คือใกล้ออกใช่ไหมครับ
ครับอีกอีกสักสองเดือนก็ได้ขายชุดนี้ครับ นี่นี่เขาจะออกมาประมาณสองเดือนเศษๆละ สับปะรดนี่ห้าเดือนได้ขาย
ห้าเดือนได้ขาย
ตั้งแต่ตั้งแต่ออกแดงๆออกมาแล้วก็ห้าเดือนได้ขายใกล้จะสุกละแต่อันนี้เรียกว่าสุก
สุกต้องสีเหลืองไหมผมถามก่อน
สีสีเหลืองสีเหลืองสักครึ่งนึงหรือว่าบนหัว
แล้ว แล้วมันสุกเขียวก็มีใช่ไหม
สุกเขียวก็มีครับแต่แต่นี่ก็ได้ละสุกได้ละ
เอา
แต่จะไม่ฉ่ำเหมือนตัวนี้
เอาแล้วแล้วสุกเขียวสุกเหลืองต่างกันไหมลุง
ต่างต่างกันหน่อยเพราะเพราะสุกเหลืองนี่จะหวานฉ่ำแล้วก็ไอ้เขียวนี่จะหวานกรอบ
อ๋อ หวานฉ่ำกับหวานกรอบอ๋อ
กรอบ แต่หวานเหมือนกันคุณภาพของเราสับปะรดห้วยมุ่นนี่ สุดยอดของสับปะรดครับ
สุดยอด ลุงแล้วไอ้ไอ้สุกเขียวกับไม่สุกอ่ะมันดูแตกต่างกันยังไงอ่ะลุงลุงลองดูหน่อยอ่ะ
คือคือ ตาของเขาจะห่างละอย่างนี้นะครับ ตอนตอนยังไม่สุกตาเขาจะรีบๆที
อ่ะ ตาคือตาคือ
ดูสัง ตาตาตัวนี้ครับผมตัวนี้ครับ
จุดๆตรงนี้นะ
ตาตาทั้งทั้งสี่เหลี่ยมเขานี่เลย สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมดูดูจะยังไม่ขยายเท่าไหร่ใช่ไหมครับเวลาใกล้จะแก่ถึงขั้นสุกก็ขยายละ
อ๋อ ครับผม
จนมาถึงขั้นนี้ก็ห่าง
อ๋อนี่คือห่างห่างด้วยเหลืองด้วยนี่คือสุกเลย
เหลือสุกสุกเต็มที่ละ
อ๋อทางดำคือถนนลาดลาดยางอ๋อ
ลาดยาง
เดี๋ยวแนะนำให้ลุงซื้อไอโฟน เอส เจ็ดว่ามียี่สิบไร่ไม่รู้ว่าตังค์มาใช้ทำอะไร ฮะ เอาไปอ่า ตอนนี้เราอยู่ในสวนของคุณลุงนะครับเขาเรียกว่า
นี่นี่ที่มันออกใหม่
สวนที่สวนที่แบบว่าสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ละนี่คือตามันห่างแล้วใช่ไหม
นี่ตา ตาห่างแล้วก็เหลืองขึ้นมาสองตาแล้ว
อ๋อเหลือขึ้นมาสองตาคือยังไงอย่างนี้อย่างนี้เหรอ
ครับ สุกสุกแล้วสีเหลืองนี่สุกครับผม
สองแถวเหรอ สองแถวใช่ไหมคือสองตา
ครับ ขึ้นมาถึงบนนี่ก็ได้อยู่สุก
ลุงเอ้าแล้วถ้าเกิดมันตัดไปแล้วมันไม่สุกอะ
สุกสุกเดี๋ยวจะตัดให้ดูหลังจากถ่าย
อะ นอกนอกนอกจากตาเนี่ยแล้วมันจะมีอย่างอื่นอีกไหมลุงที่สามารถดูได้อะ
ที่ดูได้ก็คือตัวนี้ก็ห่าง นี่นี่ก็สุกเลย
อ๋อมันรุ่นเดียวกัน
ครับ
มันรุ่นเดียวกันอ่ะ
รุ่นเดียวกัน
อ่ะลุงลองดูดิสุกไหม
ดูเนื้อเลยนะ
อ่ะ
อ่ะชิม
ลองดู
อันนี้เนื้อสอง
อืม มีเสียงด้วยมา เคยกินไหมครับสับปะรดคาต้น
อืม
คาสวนอันไหนอันนี้ใช่ไหม
อ่า
ลุงสับเป็นเป็นมะม่วงเลยอ่ะ
นี่เลย อันนี้หนึ่ง
เอ้า เจอเนื้อหนึ่งหืมเฮ้ยผู้ช่วยตากล้องใจเย็นตะพิธีกรกินก่อน
เนื้อหนึ่งฉ่ำ
<laughs> อันนี้คือเนื้อหนึ่งนะครับ แก้วอ๋อนี่ชื่ออะไร
แก้ว
แก้ว
ขอบคุณ
ห้องเกี่ยวแป้งมันบอก
thank you จ้า
เนี่ย เอาออกว่ะ
thank you thank you
ฮะ เนี่ยมันแป๊กเอาเบิด
อ่ะ โอเค
อีกำ
อ่ะมีดเฉือนนะ ถ้ากินถึงสวนแล้วต้อง
ลุงว่าผมจะทำเป็นไหม
คุยได้ อ่า เป็น
เข้ามือเนาะลุงเคยเห็นสับปะรดสีแดงป่ะเนี่ยเดี๋ยวลุงได้เห็นแล้ว
<laughs> ใจเย็น
สับปะรดสีแดงอะ
เอ้าคนถ่ายไม่ได้กินเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้ไปกินทีเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฉือนทั้งทีต้องเฉือนเป็นชิ้นๆเหมือนที่เขากินกันดิคึบเนาะ
อืม ตรงต้นกลางๆมิถุนาเนี่ยเยอะ ถ้าไงมาเที่ยวหาลุงนะ ถ้าเสร็จแล้วพาพวกพวกมา
ปีหน้าเจอกันลุง
อ่า มิถุนาพากันมาเที่ยวนะไอ้หนู รับเลี้ยงเต็มที่
<laughs> อื้อหือ เลี้ยงเลี้ยงสับปะรดอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ลืม เลี้ยงสับปะรด
อย่างเดียวเลยนะ
อย่างเดียว
<laughs> แล้วข้าวกินไหนเนี่ย
เอ้าข้าวมี
โอ้โห
ไม่มีปัญหา
<laughs>
จะมาเที่ยวภูสอยดาวก็บอก
ครับผม
จะได้จะได้บอก หัวหน้าอุทยานเพื่อนกัน
โอ้โหเพื่อนกันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องต้องแบบว่าเราได้อิ่มหนำกับสับปะรดส่วนของคุณลุงเรียบร้อยเลย เขาเรียกว่าลุงไพบูลย์นี่พาเรากินพาเราเที่ยวเลยวันนี้ สับปะรดน้ำหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับผม
น้ำหนึ่งเป็นอย่างนี้น้ำหนึ่งหวานฉ่ำน้ำสองหวานกรอบอ่า
ครับตอนจะหวานกรอบตัวนี้จะจะขาวหน่อยแต่ก็หวาน
ครับผม ครับผม อ่าโอเคครับงั้นก็เดี๋ยววันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมแล้วแล้วก็ต้องขอบคุณคุณลุงมากๆนะครับ
ครับ ครับผม
ที่ให้ความรู้กับลาเต้ในวันนี้ในการมา
ครับ มีมี
เที่ยวสวนสับปะรด
มีอะไรก็เบอร์โทรอยู่ที่สภาเกษตรนะ
โอ้เบอร์โทรที่สภาเกษตรโอ้คือคุณลุงอยู่เป็นรองประธานด้วย
มีมี ครับผม
ครับผมโอ้ก็ไงก็ฝากรายการของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โอ้โหบรรยากาศนี่
ครับ
หวานฉ่ำกันไปตามๆกัน <laughs> ขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยครับ ทั้งสภาเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับสีพงฟ้าอุทยานความสุขสารปัญญา แล้วก็ บ้านพึ่งพันธ์บ้านสวยกลางใจเมืองนะ โอ้โห เอาลูกให้ให้ให้พี่ปิดรายการก่อนลูก
ใจเย็น
<laughs> พึ่งพันธ์บ้านสวยกลางใจเมืองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสอรุ่นคอนกรีตนะครับผม ที่สำคัญที่สุดเลยคือคุณลุงด้วยว่าวันนี้ให้ข้อมูลกับเรา <laughs> โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเจอลาเต้ในตอนหน้านะครับผม เราเจอกันกับติดดินโปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลาเต้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม
แผ่นดินนี้ไม่เคยเหงา
น้ำสองนี่เก็บได้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้มันกำลังเป็น
ยิ้มของเด็กน้อยเอ๋ยหนุ่มสาวเอ๋ยผู้เฒ่า
ตรงไหนตรงไหน ไกลไหม
ไม่
เอ๋ย
มี
ไกล
เบิกบานใจ
มีมุมสวยๆไหมแถวเนี้ย มีไหมมีเสนอไหม
อุ่นไอดินโอบกาย
ก็เอาตรงที่ปลูกใหม่ไปไปดู
ให้รัก
อ่ะ
ตรง
เอื้อ
ไปไปไป
ที่มันเป็นลูกเนี่ยไป
อาทรมีน้ำใจ
ไป
ร้อนหน่อยนะ
ดังน้ำใส
โอ้โหเคยตากแดดบ้างพ่อเนี่ย
ไม่เคยขุ่น
โอ้โห ถามถามน้องเขาใช่ไหมหรือถามผมถามผมดิถามผมอ๋อ
ภูมิปัญญา ดังคุณค่า
นี่นี่หุ่นปีต่อไปก็จะ
ของพืชพันธุ์แต่งแต้ม
ตัวนี้เป็นอีก
สีสันชีวิตให้งา
อ๋อ ก็เอาหน่อตัวเนี้ยไปปลูกต่อ
ม แผ่นดิน
หน่อตัวนี้
ถ้าตัดสมมติตัดเสร็จคือเขาตัดเขาตัดยังไงตัดทั้งโคนเลยเหรอ
นี้ของเราเท่ากัน ทั้งฟ้านั้น
ไม่ไม่ตัดตัดแค่ตัวนี้
และพื้นน้ำของฉันนั้นอยู่บนดินทำกินพอม
ตัดแค่ตัวนี้ ผมไม่ได้เอามีดมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ี
ตัดตัดแค่ก้านมัน
คือตำนา นสืบส
ตัดแค่ก้าน
ครับ
าน
อ๋อ
แล้วบางส่วนที่เขาปลูกเขาขายเข้าโรงงานนี่เขาจะตัดตัวนี้ออกตัวนี้ก็มาปลูกได้
ของชุมชน คือรอยยิ้มของแผ่นดิน
อ๋อปลูกได้อีกทีนึง
ครับแต่ใช้เวลานานหน่อยใช้เวลาประมาณปีหกเดือนถึงจะออกแต่ถ้าใช้หน่อนี่ปีเดียว
อ๋อ